นี่เพิ่นวางวางแผนกับลูกกับเมียนี่ว่าสิเฮ็ดจั่งใด
ก็บุกเบิกของเพิ่นแล้วก็
อ๋อบุกเบิกของเพิ่น
โดยหาลักไม้ลักหยังมาใส่ดีๆแล้วก็
เอาเอา โดย
ซื้อตะนางยางมาใส่โดย
เขียวเนาะเออ
ตะนางยางเขียวมาแล้วก็แอ้มแอ้มบ่ให้แบ้เขาได้
โดย
แล้วก็ปลูกมะเขือมะถั่วใส่ของเพิ่น
แล้วก็ โดยโดย
ถ้าว่าเราได้กำลิกำไรเราก็ซื้อที่ยับออกไปอีก
อื
โดย
มอันนี้คือความฝัน
โดย
กราบสบายดีสบายดีพี่น้องทางลาวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางไทยพ่อแม่พี่น้องทางต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องเอ้ยมาพบมาเจอกันอีกแล้วพี่น้องกับลุงเฮิม ชาแนล คือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะมาพี่น้องเอ้ยช่วงเช้าอ่ามื้อเช้านี่ก็ว่าบุญเพิ่นอ่าตื่นแต่เช้าพี่น้องพอดีมีธุระเนาะพี่น้องเนาะว่าบุญเพิ่นอ่าไปสอบใบขับขี่พี่น้องเอ้ยก็ต่อใบขับขี่นั่นแหละพี่น้องอ่าใบขับขี่เบิดก็ไปสอบใหม่เนาะพอดีก็มาอ่าสอบใบขับขี่ได้แล้วพี่น้องก็เลยแล่นมาหาอ่าน้องน้อยพี่น้องก็บ่าวบุญเพิ่นมีธุระนำน้องน้อยมั่งพ่อน้องอึ่งเฮานี่แหละก็เลยมาแต่เช้าแน่พี่น้องมื้อนี้ก็มาก็รถมอเตอร์ไซค์จอดเทอเลยอยู่พี่น้องเอ้ยบ่เว้าถึงเรื่องรู้เรื่องมันพุ่นยังบ่ได้เข้าไปวัดดีอยู่พี่น้องอ่ากำลังทางหัวทางสวนอ่าทางที่ดินดอนต้นหญ้าใหม่อยู่ไปพี่น้องไปไปสอบไปถามเมืองน้องเพิ่นนั่นว่าน้ำในอันนี้ใส่ได้บ่หรือว่าเป็นจังใดเนาะพี่น้องเนาะอ่าอันนี้ก็ได้ไปเบิ่งไปส้มน้ำกันพี่น้องเอ้ยอ่าโธ่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาใครแน่ถามเรื่องฟ้าเรื่องฝนเมื่อคืนจักว่าพาลูกพาเต้าเปียกไปจักเมื่อคืนนี่โอ้ยเนาะ
ฝนตกบ่แห้งขึ้น
โดยฝนตกแห้งอยู่บ่น้อง
บ่บ่บ่แห้ง
อ๋อโดยสบายดีฝนตกบ่แห้งปานใด
สบายดี บ่แห้งปานใด
อ่ะนี่ไปให้อ้ายเนี่ยเออบ่บ่บ่ค่อยแห้งปานใดเมื่อคืนนี่ธรรมดา
บ่แห้งเลยยิบๆแล้วล่ะ
ยิบๆเวลาอ้ายเป็นห่วงครอบครัวเฮือนชานที่เจ้าอยู่โอ้ยเนาะ
โดย โดยขอบมกขอบใจเป็นห่วงโดย
อ่ายันว่าพาลูกพาเต้าพาลูกพาหลานเปียกเปี้ยพี่น้องเอ้ย
อ๋อ บ่
บ่ได้เป็นอะไรเนาะ
บ่บ่
โดยโดย
บ่ได้ตก
บ่ได้ตก
ตกยิบๆๆๆน้อยหนึ่งก็อย่า
พอดี
เย็น
เย็น
พอดีเย็นคืนโดย
อ๋อ เป็นห่วงคอกแบะคอกไม้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
ผ้าตังผ้านี่ก็มาแต่เช้าพุ่นบ่น้อง
โดยมาประมาณแปดโมงนี่แหละ
อ๋อ แปดโมงอ๋อ
เพราะว่า เสาโตอ้ายสั่งหั้นเด้
ได้เลยบ่
ได้เพิ่นเอาเสาไม้แดงเพิ่นว่า
โดย
หน้าเทิงมันหนาสิบสี่เพิ่นว่า
โดย
แต่ทางลุ่มมันจักเท่าไรเพิ่นว่าเพิ่นสิปาดให้มันสิเป็นสวยขึ้นไปเพิ่นว่า
อื
บ่งามก็สิเฮ็ดให้มันสีกลมๆให้มันงามแหน่น้อยนึงเพิ่นว่าโดย
ม งามแน่หน่อยนึง โดยโดยโดยราคาได้น้องตกลง
โดย ส่ำอ้ายเว้านะ
อ่าอ่าเม็ดละแสนหรือว่าได้ได
หกเมตร
หกเม็ดบ่
หกเมตร
หกเม็ดนี่เพิ่นคิดเท่าไหร่
ห้าแสน
คิดหกเป็นห้าแสนโอ้โอเค
แก่มาส่งเลยให้ตั้งขึ้นให้
โดยแกมาส่งพร้อมให้ตั้งขึ้นให้เอ้าเรื่องตั้งเรื่องหยังกะ
โดย โดย โดย
อ่าอ้ายก็สิว่ากันอีกเทื่อนึง
โดย
อ่ามีน้ำจิตน้ำใจก็ให้ค่าน้ำค่าในเพิ่นไปเนาะ
โดย
โดยโดยก็คือพี่น้องฮักแพงกันนี่แหละว่า
บ่ก็ไทในบ้านนั่นแหละเพิ่น
คนในบ้านบ้านหนองพุ่มพุ่นบ่
โดย
โอ
เพิ่นก็ว่า
้
สิหาให้เพิ่นว่าหากเพิ่นพาไปเบิ่งแล้วเมื่อเช้านี้มีไม้
โดยโดยโดย เนาะ
แห้งอันนึงแล้วก็ไม้หลอนอันนึง
อ๋อโดยโดยโอเคโอเค
โดย โดย
อ่าห้าแสนเนาะเพิ่นแก้มาให้
โดย โดยเสาหนึ่งห้าแสน
เพิ่นตั้งให้ เพิ่นตั้งให้พร้อม
ตั้งให้พร้อม
อ้าวอ้าวอ้าวโอเคโอเค
โดย
เฮาก็สิขออนุญาตเพิ่น
โดย
พูดละหัวเพิ่นได้หน่อยเนาะ
โดย
นี่แหละเอานี้มาตามหัวนี่แหละเนาะ
โดย
อ่า จังว่าจังได๋ว่าทางนี้นี่ทางนี้นี่เฮาเฮาก็สิขุดใหม่บ่ละหัวหรือว่าแนวใดหน่อยหรือว่าแนวใด
ขุดใหม่แหละอ้าย
เนาะ
ขุดใหม่ย้ายไปใส่เลย
เฮาก็นิ่งแต่ของเฮาเนาะ
โดย
โดยพอเพิ่นนำนิ่งนำบักจับเรียบร้อยเด้อพี่น้องเอ้ยตอนนั้นน่ะแม่นบ่น้อยไปพาอ้ายไปเบิ่งแหน่
โดย โดย แม่น
เพราะว่าจุดเจ็ดสิบต้นนี่ก็เอ่อ มันต้องรอบเบิดนะพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่าคือสั่งมาหลายแท้ลุงว่าซั่นว่า
โดย
หลายบ่น้อยเจ็ดสิบต้นเจ้าว่า
หลายเติบพุ่นแหละ
เนาะ
โดย
หลายเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายอมรับอยู่แต่ว่ามันกว้างอะเด้คันมันมันกว้างน่ะมันเอามาหน่อยมันก็บ่ได้เนาะหน่อยเนาะ
โดย โดย แต่พี่เด้บ่แม่นในนี่เด้ลุงเหิม
เออ โดย
แต่หลักนี่ในพุ่นใด สุดพุ่นใด
มันมีอยู่เสามันเห็นมามีลักดินอยู่บ่
นี่หลักนี่เลย
ลักนั่นบ่
โดยเพิ่นสีสีไว้เด้
อืมแม่นน่ะเนาะลักสีสีนี่เนาะ
สีแดง โดย
อันนี้ก็
สามสิบเมตร
ที่ดินดอนต้นหญ้าเพิ่นพี่น้องเพิ่นมาปลูกไม้ขะยูงไม้ประดูเนาะ
โดยเอื้อยเพิ่นเอื้อยเจ้าของที่ดิน
อันนี้นี่บ่เอาของเอื้อยเพิ่นเนาะ
โดย โดย
อ๋อเฮาก็ขอฝังรัก
โดย
ฝังรักในเขตเขตเฮาก็ได้ดอก
โดยเขตนี้
ฟังทางเฮาพี่แหละ
โดย
แต่คันว่า อ่าตัวนี้นี่
โดย
คันเพิ่นให้ลื้อเฮาก็ลื้อเนาะ
โดย
คันเพิ่นบ่ให้ลื้อเฮาก็เอาตามนี้ไปเลย
โดย
แต่เฮาแต่ว่ามันยังใหม่อยู่ทางนี้เนาะเนาะ
โดย
ก็จะเผาลื้อก็ได้เนาะคันว่าซั่นคันขุด
โดย
ขุดแต่ของเฮามันคือสิบ่งามมั้งไงวะหรือว่าจังได
โดยแม่นอยู่
คันต้องต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าก็ขอเพิ่นเนาะ
ก็สิขอ ขอเพิ่นก่อน
โดยทั้งนี้คันเฮาให้เฮ็ดทั้งสามแจนั่นก่อนเนาะน้องเนาะ
โดย โดย
โดยโดยเฮ็ดทั้งสามแจนั่นก่อนพี่น้องตัวนี้นี่ละขั้วนี่คือว่าติดกับของอ่าอ่าน้องน้อยหรือว่าที่ดินดอนต้นหญ้าของครอบครัวน้องอึ้งนี่ทางนี้เพิ่นเฮ็ดแล้วเนาะน้อยเนาะ
โดย โดย แม่นเพิ่นเฮ็ดแล้ว
เป็นเอ่อของเจ้าของเอ่อเอื้อยเจ้าของที่
เอื้อยเจ้าของที่เพิ่น
ที่เพิ่นขายให้นี่แหละพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็ นั่นนี่ อืมโดยโดยโดย
โดย
ฝั่งนี้นี่เฮาเก็บไปก่อนเนาะ
โดย
เก็บไปก่อนพี่น้องฝั่งนี้ก็สิเฮ็ดแต่ฝั่งนั้น
โดย
แล้วก็มาฟังทางหลัง อันนี้คือทางหลังเด้อพี่น้องเด้อ
โดย โดย
แต่ว่าถ้าลุงนี่คันว่าเฮ็ดบ้านเฮ็ดช่องเฮ็ดเรือนเฮ็ดซ่านนี่คันว่าปิ้นไปทางนั้นนี่อ่าเพิ่น อ่า มันเป็นทางตะเวนตกหั้นนะลุงก็บ่อยากให้หันหน้ามาจังซี่ แต่มันบ่เป็นหยัง
โดย
มันแล้วแต่ความเชื่อไผเชื่อมันเนาะ แต่ว่าคันหันหน้าพี่ก็บ่ง่ายว่า ฮอดยามนั้นลมพัดมาเอาความโชคดีมาก็ดีคือกันแต่หันข้างไปออกไปทางพี่ก็สิงาม
โดย โดย โดย
แต่ว่ามันที่เขามันกว้างอยู่แล้วเด้หน่อย
โดยแม่น
ที่เขามันกว้างอยู่แล้วบัดนี้เขาเฮ็ดหน้าบ้านอยู่ทางแบ้พุ่นนี่คักอยู่
โดย
หรือว่าจังไดแล้วแล้วแต่น้องหั้นนะ
โดย
แล้วแต่เจ้า เพราะว่า
ตัวนั้นเฮาสิเฮ็ดนานพักนะ
อ่า
เฮือนทางนี้นะลุงเหิม
โดยโดย
โดย
เฮ็ดนั้นพักนั้นหญ้าเนาะ
โดย
อืมวางแผนไว้แล้วบ่มีในหัวแล้วบ่
โดย
ว่าสิเอาประมาณใดอ่าเฮ็ดประมาณใดเนาะ
โดยคอกแบ้อยู่นี่คอกไก่สิอยู่นี่
เฮ็ดของ โอ้ยของแบ้ของไก่เนาะ
โดย
เฮือนอยู่พุ่น
โดย
ทางทางหน้าพุ่นนี่เฮ็ดนานพัก
โดย
อืม
นานพักนานหมดแตง
โดยโดยโดยมักแตงมักทั่วมักเขือมักหยังเนี่ยเนาะน้องเนาะ
ปล่อย โดย โดยปล่อยแบะปล่อยออกให้
โดย แต่ว่าเฮ็ดประตูหน้าบ้านนี่ต้องเฮ็ดออกทางนี้เนาะ
โดย
เพราะว่ามันมันมันเป็นทีทาง
โดย
หน้าทางมันต้องทางนี้พี่น้องทางนี้มันบ่เป็นทีของเฮาเด้
โดย แม่น
คันเฮ็ดทางนี้มันมันเฮ็ดบ่ได้น่ะหน้าอ่า
ดินเพิ่นขันไว้ตอนหนึ่ง
ดินเพิ่นขันไว้เพราะว่าทางเส้นนี้มันก็มีทางเนาะหน่อยเนาะ
โดย โดย
ทางเส้นนี้ก็มีพี่น้องเอ้ยเส้นนี้ก็เที่ยวได้ทางหลังก็เที่ยวได้เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดสองตอนเลยทั้งพี่
ทาง โดย
ฝั่งทางนี้สองสองล็อกเลย
แม่น
อ่าทางนี่ถือว่า โอเคน่ะ
โดย
ยางยาวอ่ากว้างแปดเมตรทั้งสองฝั่งเลย
โดย
ทางหลังพุ่นก็มันเป็นอ่าอ่าตอนตัวนี้ก็คือทางเส้นนั้นเนาะพี่น้องคือชุม
โดยแปดเมตร
อ่าทีมงานเที่ยวชุมมือเนี่ยคือน้องน้อยเที่ยวนี่แหละเนาะเนาะ
โดย
ทางพี่กับแปดเมตรคือกันแต่ว่าทางนี้บ่ทันได้ทาง
โดย โดย
หกเนี่ยจะน้อยนึง
โดย
เอารถฟอร์ดมาตำเอาซะ
เฮา โดยเฮาเที่ยวเฮาเที่ยวเฮาหยังก็
แปลนเองเนาะ
คอยถากคอยทางพันออกไปเทื่อเล็กเทื่อน้อยเฮาไปแก่ไม้คนขอกบอกขอกแบะมา
โดย โดยโดย
มันหักแปลนเอง
เนาะ
โดย
อ่าว่าไงก็คืออ่า ขอเฮ็ดไป
โดย
อันนี้ก็ บ่แม่นนี่เด้อพี่น้องเอ้ยคันอันว่า ปลูกหยังขึ้นนี่งามเบิด
โดยแม่น
เพราะว่ามันเป็นดินดงเนาะเนาะนี่เนาะเป็นดิน
โดยแล้วก็ ดินมันอมน้ำแน่
ดินอมน้ำ
โดย ดินดากผสมทราย
ดินแบบผสมทรายแบบนี้มักชุดใจเลย
โดย เป็นดินปลูกพังโดยเฉพาะ
อืม โดยโดยน้องอึ่งกับอ่า น้องสอนไปไหนแม่แม่เพิ่นกับลูกเพิ่นมื้อนี้
ไปตลาดไปขายไก่
จักโตมื้อเช้านี่จักโตลุงถามแหน่
เพราะว่าบ่ได้ไปเอาได้เมื่อคืนนี้เพิ่นโทรมาได้เป็ดในนี่สองโต
อืม โดย
เงินภาษี แล้วก็
โดย
จักอยู่ไสอีกเพิ่นว่าแวะเอาไก่ในเด้อว่ะมีสามบ่อน จักสิได้จักโต
อ๋อ โดยโดยโดย
โดย
โดยเพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็บ่เตียงเพิ่นมามอบเงินนี่ค่ำอยู่นี่เด้อ
โดย โดย
เพราะว่าลุงเห็นเพิ่นใต้ตารถใส่กันเลยเมื่อคืนนี่
โดย
โอ้ยเพิ่นว่าจับอึ่งมันต้องจับกลางคืนเพิ่นว่า
บ่ อันนั้นเพิ่นซื้อโคมมาให้
โดย
ก็ว่าสิได้อึ่งมาต้มสุกินแต่ว่าฝนบ่ตก
ฝนบ่ตก
โดย
ตกอยู่ฝนตกพอดีแข่งไล่
โดย
อืมเดี๋ยวไอ้ถามในเรื่องน้ำเรื่องในเป็นยังไงน้อง
โดยน้ำได้แต่เท่าไรซาวไปแมตรและไอ้เตียงว่ายังบ่พาจ่ายเงินว่ะ
อืมอืมอืม
ไอ้เตียงว่ามีแต่อีกสองมื้อเราสิมาทางคืนให้อีกให้มันฮอดสี่สิบเมตรหรือว่าสามสิบเมตร
อื
ประมาณนั้นเนาะ
ม เป็นเป็นในสาเหตุเพิ่นคือเอาลงแค่ซับไปเม็ดนึง
เพราะว่ามันค่ำมันมืดก่อนเพิ่นว่า
อ๋อเดี๋ยวมือใหม่เพิ่นก็สิมาเติมให้
โดย
สูบขึ้นมาได้ได้มาได้อยู่บ่น้ำ
สูบได้
แต่บ่
พอแต่สูบได้ถ้าว่าเฮาดึงไฟเข้ามาเฮาต่อได้มาใส่
บ่ได้
สูบขึ้นมาสิประมาณเบาจันว่า <laughs> ได้สองพุยเบิด
อืมได้ประมาณสองพุ้ยแล้วก็หาย
โดย โดยเพราะว่าน้ำมันขึ้นช้า
อ๋อ โดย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 
มันถึก
ใช้
เรา
ไปไปเบิ่งเบิ่งดูน้ำมันหน่วมเลยมันมันมันนานขึ้นบ่ดูว่าแน่ใด
โดย โยกโยกก็มันขึ้นดีอยู่แต่ว่าเฮาใส่
มันเบิด
ได้แล้วมันสิเบิด
อ๋อ
เบิดแล้วมันสิมาอีกมันถึกหูน้ำน้อยเพิ่นว่า
โดยโดยมันต้องเอาลงเลยกว่านี้อีก
โดยหาเสียนให้มันถึกหูน้ำใหญ่ๆเพิ่นว่าสายน้ำใหญ่ๆ
อ๋อ อืมแต่ว่าใช่หดผักหดหญ้านี่บ่พอแม่นบ่
บ่ได้ บ่พอคะแนนว่าโยกใช้โยกซอยอยู่ในครอบครัวพอพอได้
พอได้อยู่เนาะ
โดย
กินได้ซิมชิมชิมเบิ่งเลยบ่
ยังบ่ได้ซีม
ยังบ่ได้ซิมต้องต้มก่อนได้จังซิม
โพ โดย
หรือว่าให้ลุงซิมเบิ่งก่อนบ่เอ้ามันก็ขึ้นไวอยู่เด้เอาใส่แท้หน่อย
โดย
ใส่อยู่บ่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงพี่น้องมันก็โอ้ยไหลดีปานนี้ตัวน้อย
โดย
อ๋อโอเคเอาเดี๋ยวมันสิเบิดพี่น้องเอ้ยไปหดผักหดหญ้าไว้ชุบให้แม่กิน
อย่าไปกินย่านมันเม็ดดินทรายย่านเป็นนิ่ว
อืม อ๋อยันบ่ไงมามันบ่มันมันบ่ได้กองเนาะ
โดยแม่นหรือว่าน้ำค้างโตวานนี่บ่หรือแนวใดเฮาก็บ่ฮู้
โดย บ่แม่นบ่แม่นดอกอันนี้เอา
โดย
น้ำข้างหมู่บ้านนี่มันต้องขุ่นกว่านี้
โดย
ไว้อ่าล้างหน้าล้างตาเนาะหน่อยเนาะ
โดย
พอได้นี่พี่น้องเอ้ย
สวยหนาเลยแหละ
โดยเอาเด้อได้เดี๋ยวระวังมันถึงไม้ลุงเด้อ
โดยโดย
<laughs> ใช่บ่ว่าว่าอาจารย์มาสิเสริมรอให้บ่ทันได้เสริมบ่
ยังบ่ได้เสริม
อืมเป็นได้ผิดพลาดท่าใดคือบ่ได้เสริม
มันหลายคนว่าน
โอ้เมื่อวานนี่พี่น้องมาหลายคน
เพิ่นหลายคนโดย
โดยโดยอ่าโธ่พี่น้องเอ้ย
เย็น
อ่าเพราะว่า
หักยังจะคิวกาวเนี่ยน้อยหนึ่ง
แม่นแม่นยังขิวกาวอยู่
โดย
ว่ามันทันได้ออกเบิด
โดย
เมื่อคืนนี่ก็ปลอดภัยดีเนาะฝนตกผ้าห้องบ่ได้เป็นหยัง
โดย บ่เป็นหยังเพราะว่า
ฟ้าดังอยู่บ่เมื่อคืนนี่
ดังอยู่แต่ว่าตกบ่แห้ง
อ๋อตกบ่แห้ง
โดย โดย
ทางป่าแล้วแล้วนี่อ่าลำดับที่สองเจ้าเช็ดหยังต่อไป
ขุดขุม
ขุดขุมก่อนเนาะ
โดย
อ๋อแต่ว่าแห่ทรายเฮายังบ่ทันได้มีเด้น้องเอ้ย
หนึ่งเพียกขุดขุม โดย
แห่ทรายปูน
ขุดวางตั้งไว้นะ
โอ้ตั้งไว้ก็บ่ได้ได้น้องนุ่งไปอ่าน้องๆน้อยๆนะพวกอันว่าเท้า
โดย
อีหยังนะ
หนุ่ย
เท่านุ่ยหันไปหัน ปีนขึ้นหันล่มทับมันก็พอแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย
มีแต่ว่า
ตั้งขุดคุมแล้วเขาก็เอาเสาไปเลี้ยงไว้ก่อน
โดยแล้วก็เอาขี้ดินถมหน่อยหนึง
แล้วอ่าทางอ่าพ่อเพิ่นเมื่อวานนี่อันทางนั้นเพิ่นสิมาซอยอยู่บ่คันลุงอยากจ้างเพิ่นพอแบ่งเบากันหั่นนะ
มาเนี่ย
เพิ่นสิคิดจังได
นี่ก็บ่ฮู้คือกัน
อ๋อ
ถามอีกเทื่อหนึงโดย
โดยต่างมาซอยกันเนาะ
โดย
คันเพิ่นว่าเพิ่นว่างพอดีได้ซื้อในอยากได้กินเพื่อต้อนอ่าลูกต้อนหลานหั่นนะ
โดย โดย
ลุงก็อยากกันว่าจ้างพอได้เพิ่นมีเวียกมีงานเฮ็ด
โดย
ลุงก็บ่ได้เหลือเงินหลายบ่หลายดอกเหลือเงินล้านเดียวเดี๋ยวนี้
โดย โดย
ล้านหนึ่งกับอ่าแสนสิบห้าอ่าห้าสิบพันกีบ
โดย
เอาง่ายซะพี่น้องเอ้ยซ้ำเหลือล้านหนึ่งหั่นแหละ
โดย
ก็ยันมาคันมาพี่น้องเพิ่นอืมอยากให้จ้างหั่นแหละว่าง่ายซะเพิ่นอยากให้แบ่งเบาภาระ
โดย
คือว่ามันมันเจ้าเฮ็ดหลายอย่างหลายแนวนี่แหละ
โดย
หลายอย่างหลายแนวแหละมันนั่นว่าเมื่อยว่าง่ายซะน้อยๆเนาะ
โดย
ก็แบ่งเบาภาระเฮ็ดมื้อนี้ก็สิโอ้ยคือเห็นหันไปทางนั้นคือเห็นยาจุดกันยุงกันยุงเมื่อคืนอยู่ค่ำอยู่มืดแต่บ่
บ่เมื่อคืนนี่ก็อยู่มืดอยู่บ่เตียงเมื่อน้อยหนึงแล้วก็
เมื่อตามหลัง
เพิ่นแป้งแนวโยกแล้วมีหยังแล้วแล้วก็
อ๋อ
เมื่อตามหลัง
โดย
สร้างเพิ่นน้อยหนึง
อ๋อเมื่อตามหลังสร้างเพิ่นนั่นนึง
โดย อันน่ะของสร้างเพิ่นไปนอนประจำทางน้ำ
นอนทางอื่น
โดย
สร้างเพิ่นบ่
โดย
โดยโดยกันว่าคือเฮาว่าเฮาอยากให้มันแปลนมันอย่างนี้เนาะเนาะอ่าเลี้ยงแบ้เลี้ยงเอ่อนี่มันง่ายเนาะ
โดย โดย
แล้วก็คอยถางคอยหยังไปแล้วก็อันนี้ไม่แต่แบ้บ้านนี่ก็หลายเด้
โดย หลาย
เห็นเซลอยู่
หลายเพิ่นเลี้ยงปศุสัตว์หลาย
เนาะ
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เน้นปลูกผัง
แน่นบ่มีไร่มีนาปานใดเนาะ
ถ้า โดยถ้าว่าไผอยากปลูกอยากพังแบบสิเนี่ยต้องบ้านดงพุง
อืม
เพราะว่าเขาห้ามปศุสัตว์
โดย
ถ้าว่าเข้าของไผ
อ่า
กินของไผขาตายบ่เป็นหยัง
อืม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 
โดย
เอาไปกินได้เลย
กินได้เลย
ว่าง่ายว่าคันว่าเข้าไปกินอยู่สวนเพิ่นแหละเพิ่นอยากให้เพิ่นป้อง
โดย โดย
ขากินเลย
จับขากินเลยบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังผิด
คันอยู่นี่
บ่ได้
เข้าไปกินคันไปขาของเพิ่น
ผิดเนาะ
บ่ได้ผิดอยู่พี่
เพราะว่า
เพิ่นเลี้ยงปศุสัตว์เป็นหลัก
เพิ่นเลี้ยงปศุสัตว์เนาะ
โดย
ว่าง่ายคันว่าเฮาจะปลูกอยากผักเฮาต้องดูแลเอง
โดยฮ็ดหัวอ้อมดูแล
สวนเฮา เฮ็ดหัวอ้อม อ๋อ
โดย
มันต่างกันแต่ละบ้านนี่กฎหมาย หรือว่าออกออกในบ้านออกมาหั่นแหละพี่น้องเอ้ย
โดยนายบ้านออกมากฎหมายออกมา
นายบ้านออกมา แต่ว่า
กฎหมายในบ้านแหละ
โดยแต่ว่ายอมรับเลยพี่น้องชื่อที่ของครอบครัวของเจ้านี่น้อย
โดย โดย
เลยกว้างแฮง
โดย
กว้างกว่าอันนี้นะ
แม่นอยู่
กว้างอีหลี
แต่อยู่ในเมืองก็แม่ค้าคือกันก็ถามว่าซ้อนว่าเพิ่นซื้อให้จักแมตคูณจักแมตว่ะ
โดย
เมียเราว่าเพิ่นซื้อให้สามสิบคูณสามสิบป้าคือได้กว้างแท้เพิ่นว่า
โดย
ก็ขอบมุกขอบใจทั้งลุงเฮิมแล้วก็ลุงเตียง แล้วก็เบิดทีมงานสุขุสุคนเบาบุญแน่
เบิดสุคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยว่าไงก็คือมาจับมาหยิบมาบายซอยกันมาซอยกันเฮ็ดกันทำ
โดย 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 โดย
อันนี้ก็คือแบบเมื่อวานนี่เมื่อยบ่ YouTube มาหลาย
โดย ก็เมื่อยแหน่น้อยนึงก็บ่เป็นหยัง
เออโดย
<laughs> ก็มีกำลังใจ
โดย
โดย
ว่าง่ายก็คือแบบว่า
ว่าเพิ่นเยี่ยม เยี่ยมหามาแว
โดยโดย
โดย
แต่ว่าก็คือเว้าอะไรพี่น้องเอ้ยก็มาก็อ่าแต่ซ้ำนี่กับอ่าพี่น้องเพิ่นก็คอมเมนต์มาหลายหน่อย
โดย โดย โดย
เพิ่นว่าอ่า YouTube เข้ามาหลายเพิ่นว่าจังซี่นะเฉพาะทีมงานของบ่เตียงนี่ก็
โดย โดย
อ่าหลายแล้ว
โดย
อ่ายันว่าน้องเพิ่นบ่มีเวลายันชุมเจ้าบ่มีเวลานี่แหละเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่
โดย โดย โดย
จากสิเป็นคนซื้อไก่ซื้อกาอะไรก็ก็
โดย
สิบ่มีเวลาไปซื้อไก่จังซี่นะ
แม่น
แม่นบ่
แม่นอยู่ แม่น
อ่าบ่มีเวลาไปซื้อไก่เลยแม่นบ่
โดย
อ่าเพราะว่าอ่าบางเทื่ออะไรก็คือว่าหั่นน่ะพี่น้องเอ้ยแต่ทีมงานของชุมลุงนี่ก็อ่าหลายคนแหละ
โดย โดย
ว่าง่ายๆก็หลายคนเติบ
แม่น
เนาะคือว่าความจริงแหละเนาะเนาะ
โดย ความจริง
อ่ามันหลายคนเติบแล้วก็อ่าผู้นั้นถ่ายผู้นี้ถ่ายถ่ายแต่ละคนนี่ก็อ่ายี่สิบกว่านาทีขึ้น
โดย โดย โดย
โดยก็นี่แหละโอ้ยขออนุญาตรับโทรศัพท์ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น โดย
พาโธ่
โดย
มื้อนี้ก็ตื่นมาพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ว่าง่ายก็สิแหละอ่ามาก็อ่าเฮ็ดน้อยๆเนาะ
โดย
เฮาว่าง่ายก็คือเฮาก็อยากเฮ็ดอยากสร้างให้มันแล้วเป็นแล้วเป็นทั่วนี่แหละพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
คือ
อยากได้บ่อนที่บ่อนเซาบ่อนส้นผล
โดย
โดย
คันว่าเฮ็ดแล้วๆนี่สิ่งแรกนี่ก็พังละหัวก่อนแล้วก็สิมาปลุกตูบก่อนบ่ปลุกตูบอยู่ก่อนบ่
โดย มาปลุกคอกแบ้ก่อน
ปลุกโคกแบก่อนเนาะ
โดย ปลุกคอกแบ้แล้วก็ปลุกคอกไก่แล้วก็จั่งปลุกตูบแล้วก็ค้นมาบัดนี้
อื
โดย
มตูบเจ้าของนี่ต้องอยู่พุ่นก่อน
โดย
โดยโดยโดยก็ว่าง่ายก็คือ อันนี้อ่าโธ่พี่น้องเอ้ยเริ่มเอ้าอีกแล้วบัดที่นี่
โดย โดย
ทั้งนี้แต่เมื่อคืนนี่ตกแห้งอยู่บ่ทางนี้หมองนี่ถ้าได้ตกซะบ่ตอนเจ้าเมื่อ
ตกหยิบๆพอแต่
อ๋อพอแต่มานี่
ดินทรายลาย
โดยพอดีแต่ว่าง่ายภาษาบ้านเฮาพอดีแข้งเปียก
โดย
อ่าพอดีว่าง่ายแข้งผลพอดีเปียกเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ย
โดย
อืมเสานี่เพิ่นว่าสามมื้อบ่มาส่งเทื่อนึงเนาะ
แม่น
สามมื้อมาส่งเทื่อ
เพื่อมันแห้งมันหยังเด้
โดยเพื่อมันแห้งมันให้มันจบมันงามเนาะแต่ว่ามาทีเดียวเฮาก็ฟังมาแล้วง่ายหรอก
โดย โดย เอามา
และพี่น้องเพิ่นว่าสั่งมาเจ็ดสิบต้นนี่มันบ่ที่ไปบ่ลุงว่าซั่นว่า
ก็บ่ถี่
บ่ที่ปานใดเนาะลุงว่าเนาะมันกว้างเนาะ
โดย เพราะว่าปศุสัตว์เพิ่นหลาย
โดยโดย
คันว่า
เฮาเฮ็ดเผาพังห้าง
เราเฮ็ดห่าง งัวเพิ่นหม่น แบ้เพิ่นหม่น มันอาจสิหัก โดย
ว่าง่ายว่ามันห่างนะมันเห็นเนี่ยมันเป็นแต่ร่องว่าง่าย
โดย โดย สมมุติว่าเราปลูกถั่วไว้เนาะ
โดย
มันเห็นมันก็อยากจก อยากปีนแบบนี้นะ
โดย อ๋อ
โดย
ว่าง่ายว่าเห็นเป็นตะกินแท้
โดย
จกมันก่อนนะ
<laughs>
ดันมันหักซ้ำ
โดย
โอ้
โลเข้ามาเลย
โดยโดย
<laughs> เบิด
อื ม
โดย
อ่าคันสมมุติว่าอ่ามันแล้วมันทั่วบ่ทุกสิ่งอย่างเนี่ย
โดย
บัดทีนี้อนาคตต่อไปนี่เพิ่นวางวางแผนกับลูกกับเมียนี่ว่าสิเฮ็ดจั่งใด
ก็บุกเบิกของเพิ่นแล้วก็
อ๋อบุกเบิกของเพิ่น
โดย หาลักไม้ลักหยังมาใส่ดีๆแล้วก็
เอาเอา โดย
ซื้อตะนางยางมาใส่โดย
เขียวเนาะ อ่า
ตะนางยางเขียวมาแล้วก็แอ้มแอ้มบ่ให้แบ้เข้าได้
โดยแล้วก็
แล้วก็ปลูกมะเขือมะถั่วใส่ของเพิ่น
โดยโดย
ถ้าว่าเราได้กำลิกำไรเราก็ซื้อที่ยับออกไปอีก
อื
โดย
มอันนี้คือความฝัน
โดย
คันว่าสมมุติว่ามีพี่มีน้องอ่ามาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานมีหม้องอยู่หม้องเซาเป็นหลักเป็นแหล่ง
โดย โดย โดย
อ่าว่าง่ายว่าเฮาก็สิขอที่ดินเพิ่น
โดย
ปลูกสร้างบ่แม่นปลูกอ่าปลูกปลูกก่อน
โดย ปลูกปลูกสร้าง
ปลูกก็อ่าคันมีกำลงกำไรมี
โดย
เก็บออมเอา
โดย
ค้าไก่ค้ากาไปนำแน่
โดย
คันมีแล้วก็ขอผ่อนเพิ่นได้ก็ผ่อนเพิ่นไป
โดย
ดินตอนข้างหน้านี่บ่
โดย
เห็นบ่พี่น้องอันนี้แหละคือคนอ่ากระตือรือร้น
โดย
สิ่งแรกก็คือคิดอยากได้อ่าจังได๋น่ะแบบว่าขยับขยาย
บ่อน โดยขยับขยายบ่อนปลูกบ่อนพัง
หนึ่งมาลูกเขาก็หลายคน
โดย
คันว่ามีก็สมมุติว่าบ้านเฮือนพ่ออยู่นี่เฮือนลูกเฮือนเต้าต่อไปเพิ่นต้องสร้างอนาคตเพิ่นเนาะลุงถามน้องอึ้งแล้วเมื่อวานนี่ลุงถามว่าอึ้งเจ้าคิดอยากเลิกอยู่บ่ขายไก่แล้วว่าบ่ได้คิดแล้วว่ะอ่าเฒ่าผู้นั้นแล้วว่าเฒ่าสร้างครอบครัวใหม่จักสิเลี้ยงเพิ่นได้จังบ่แล้วว่ะอายุน้อยๆส่ำนั้นพี่น้องเป็นห่วงเป็นใยว่าสร้างครอบครัวได้สิเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าได้บ่เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้บ่แล้วว่ะ
แม่น โดย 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 โดย
ลุงก็เลยว่าลุงก็เลยอึ้งว่าอ่ามันมันนี่แหละคือคนแบบว่าคนพ่อค้าหัวพ่อค้าน่ะ
โดย
แต่เพิ่นก็คิดอ่านไว้ว่าอ่าเฮาค้าเฮาขายต่อไปก็ต้องมีครอบมีครัว
แม่น
แต่ก็จะเฮ็ดไปเรื่อยๆน้องเพิ่นแต่ว่าอาจสิบ่เก่งส่ำน้องก้อยเพิ่นว่าแต่ว่าหันเพิ่นนั่นอ่าเรื่องขายไก่เรื่องจับไก่จับกานี่เพิ่นเก่งกว่าแต่ว่าเรื่องวิธีการขายนี่น้องก้อยสิเก่งกว่าล่ะว่ะ
โดย โดย แม่น โดย
แต่ว่าวิธีต่อไก่ต่อกาน้องน้องอึ้งสิต่อเก่งกว่า
โดย
สิเป็นกว่า
โดย
แต่นางก้อยนี่ขายของนี่เก่ง
ขายเครื่องเก่ง
ขายเครื่องเก่งแต่ว่าหัน
โดย
อ่าต่อไก่ต่อกาบ่เป็น
โดย
วิธีจับไก่ตัวนี้ตุ้ยตัวนี้จอย
โดย
กะเบิ่งว่ากะบ่เป็นสำน้องอึ้งปานใด
โดยเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ไปนำแม่ดุ
โอ
อยู่แต่นำพ่อ
้ โดยโดย
แบบว่าการค้าการขายแบบว่า
โดยอ่า
ซื้อต่อรองหลุดจั่งซั้นจั่งซี้
อื ม
เพิ่นสิอยู่นำเรา
โดยโดย
เพราะว่าแม่เราเคยเป็นแม่ค้า
อ๋อ
โดยเราสิขายเครื่องเก่งเดะเครื่องย่อยเครื่องหยังนี่
เจ้าขายเก่งขึ้นบ่
โดย
เออ
คันว่า
วิธีการสมมุติว่าไปซื้อแบ้ซื้อหยังนี่มันมีเฮาต้องมีวิธีติก่อนว่าสิ่งแรกเลยเฮาจังได้กำไรถูกเอ้ยว่าจังได้ราคาถูก
โดย อันนี้ทางแม่เพิ่นเป็นคนซื้อ
แม่ อ๋อแม่ทางอึ้งนี่บ่
โดย
อืมบอกง่ายๆว่าคันเห็นสมมุติไปสิไปซื้อแบ้เนาะ
สิเป็น โดย
เฮาเฮ็ดเฮ็ดจังได๋ราคาแบ้ตัวนี้สิถูกลงแน่เฮาจะมีกำไรหลาย
ถ้าเราเบิ่งว่า
เฮาก็สังมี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 คำติบ่มีมีแบบมีมีวิชาบ่
โดย มี มีก็ว่ามันจ่อยมันหยังนี่ก็เว้าไปแหละคันว่ามันมีมัดมีเห็บมีหยังนี่ก็
อ๋อ อ๋อ อ่าๆมันบ่
ติไป
อ่าติไปให้ราคามันลดลง
โดยและ โดยแล้วมาแล้วก็คันว่ามันจ่อยตามเราเว้าก็มาเราต้องได้ทอมก่อน
อ๋อบอกง่ายๆต้องเลี้ยงดูก่อน
โดย
ซื้อเครื่องบำรุงมาให้มันกินก่อน
โดย
แปลว่าเอาแนวดีๆให้มันกินเนาะ
คือว่ามาถ่ายโดยคือว่ามาถ่ายพยาธิแล้วก็
ถ่ายพยาธิ
ขาเห็บขามัดออกมามันก็สิตุ้ย
อ่า ตุ้ยขึ้น
ประมาณเดือนหนึ่งมันก็สิขนหล่นแล้วก็
ตุ้ยขึ้นมา
ตุ้ยขึ้นมาเอง โดย
ตุ้ยขึ้นมาโดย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 ธรรมชาติของมัน
โดย
บัดทีนี้เขากับไปขายชมซื้อมาตัวละสองแสนสามแสน
โดย
ไปบางเทื่อล่อเป็นล้านบ่
โดย
มีบ่หน่อยแบบ
มี
ก็มีคือกันเนาะคันสัตว์ใหญ่เนาะ
มี โดย
ก็เอากำไรตัวนั้นมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า
โดย มาซื้อข้าวปองข้าวโลกิน
โดยตะกี้เนาะเขาปองเขาโล
โดย โดย
อันนี้ตอนแรกๆลุงก็เคยสังเคยอยากถามหลายเทื่อหลายคนที่พี่น้องไปถาม
โดย
อ่าไปสัมภาษณ์ข้าวปองข้าวโลนี่คือข้าวปองนี่คือคือแนวใดน้องข้าวปอง
ข้าวปองตะกี้เขาสิเอากระป๋องหาย
กระป๋องพองบ่
โดย
อ่าคือว่าอ่าจากไหนนะพี่น้องตวง
โดย
ภาษาไทยเอิ้นตวงเนาะ
โดย
เอากระป๋องไปตวง
โดย
กระป๋องนี่ราคาเท่านี้
โดย
ส่วนหลายเพิ่นขายแต่นั้นก็อ่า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 กระป๋องหนึงนี่เพิ่นขายเท่าไหร่
แต่เก่าเนาะแบบ สามพันห้า
อ๋อป๋องละสาม
ห้าพัน จังซี่
สามพันห้าห้าพัน
โดย
คันมันกระป๋องหนึงนี่มันจักกระป๋องมันจังไดโลเนาะ
ก็บ่ได้สังเกตมีแต่เพิ่นว่าบ่ได้ติดนะมีแต่เอากระป๋องมาติด
อ๋อเอากระป๋องวัดกันเลย
โดย
โอ้คือขายเป็นรูมมาเลยเนาะสมัยตะกี้เนาะคือขายเป็นรูมมาเลยพี่น้องเอ้ย
เท่านี้ เท่านี้เท่านี้เท่านี้โดย แล้วก็ แบบขายแบบห้ำกระลุ่มเท่านั้นเท่านี้
ปี๊บปี๊บเท่านี้เท่านี้เนาะ
โดย โดย
สมมุติว่าห้ำคือกันเนาะซื้อมาเกิดไกลเกิดการนี่เนาะเพิ่นขายว่าสมมุติว่าปี๊บนึงเท่าห้าสามสิบห้า
โดย โดย
ก็ประมาณนั้น
โดย
โอ
เดี๋ยวนี้บ่ได้
้
ขายตาซิงอย่างเดียว
สมมุติคือกิโล
กิโลอย่างเดียวซุมื้อนี้
กิโลข้าวน้ำกิโลอย่างเดียว
โดย
โลละสิบสามสิบสี่ก็ว่าไปสิบห้า
สิบห้า สิบสาม สิบ
อ่า
แล้วแต่เขาขี้ได้เขางาม
ข้าวเกต ข้าวข้าวอ่าสมมุติข้าวขาวข้าวงามก็สิบห้า
โดย โดย
คันเจ้าบ่มีเงินเจ้าก็กินสิบ สิบพัน
สิบพัน สิบสามพัน
อ๋อ
แปดพัน
ประมาณนี้
โดย
แปดพันก็มีบ่
มี
รุ่นแบบ
ยำบ่แลก
<laughs> เออโดยโดยโดยอ่าพี่น้องไง
<laughs> โดย ก็ว่ามี มี มีประตูผู้ไทยก็กินสิบสามแหละ
โอ
คันว่าผู้มีเงินก็สิบห้า
้
สิบหก สิบเจ็ด
โดยโดยโดย
สิบแปดสิบเก้า ยี่สิบพู้นแหละ
อื
โดย
มเจ้าน้ำในก็เรียบร้อยพี่น้องไงนี่คือวิธีการที่อ่าใช้ดำเนินการชีวิตต่อไปคันแบบว่าอ่าบ่แม่นว่าพี่น้องซื้อให้แต่สิมาหยุดนอนอยู่ซื่อบ่แม่นติน้อยบ่
โดย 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 นอนอยู่บ่ได้ เพราะว่าเราก็หนึ่งมาเราก็อยากปลูกอยากพังอยากเลี้ยงปศุสัตว์แล้วก็อยากขยับขยายออกไปเป็นปลูกมันบ่
โดย อ่า
จังซี้
พอได้เลี้ยงจุนเจือครอบครัว
โดย พอได้เงินโฮมคันว่ามันนะคันว่ามันกว้างเลย
โดยโดย คันสมมุติว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังสิเนาะ
โดย
เฮาขอแบบขอแบบเฮ็ดมันเฮ็ดหยังเพิ่นก็ให้เฮ็ดลุงคิดว่าได้
บ่ให้
บ่ให้บ่
สมมุติว่ามีผู้อื่นมาซื้อเฮ็ดโครงการ
โดย
เพิ่นก็ดุดมันเฮาถิ่มเฮาก็
อืม
สูญเปล่า
ศูนย์เปล่าบ่เฮ็ดเนาะมันไปเสี่ยงเนาะ
เพราะว่า โดย โดยบ่เสีย
มันเป็นที่ดินเฮาเนาะ
โดย ถ้าว่า
อืม
มะแข้งมะเขือแบบซี้
โดยโดย
เฮาก็ยังขอเพิ่นถัดไปสองเดือนสามเดือน
โอ้แม่นแม่นเนาะ
ได้ อันนี้มันเป็นปีมันเพื่อมันสิเป็นหัวโดย
แม่นอ๋อมันปีปีหนึงจะเป็นหัวเนาะ
โดยปีหนึ่งจึงได้รายได้เขาเทื่อนึงก็
อ๋อ สมมุติว่ามาแค่มะเขือนี่ยังว่าสามเดือนหกสามสองเดือนหกเดือน
โดย โดย
ก็บอกว่าอ่ามะเขือเฮาใหญ่ก่อนอ้ายขอเพิ่น
โดยเพิ่นก็ว่าเออได้จังซั่นจังซี่เด้อ
โดยมัน
โดย
มันมันเห็นอกเห็นใจกันได้เนาะ
โดย
แต่มันนี่สิให้รอเป็นปีบ่ได้เด้เนาะ
บ่ได้แหล้วเพิ่นก็อยากปลูกอยากสร้างแบบซี้นะ
อ่าโดยโดยโดยแม่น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 เอ้าพอดีลุงซื้อนมมาฝากพี่น้องเอ้ยมาฝากน้องๆแต่ว่าบ่ทันได้มาดอก
โดย โดย โดย
เอ่อให้พ่อเพิ่นก็ได้ดอก
โดย
ไถหัวไถสวนไม่แม่นทางหัวทางสวนไม่ไม่เมื่อยนี่ก็โย
โดย
หิวคือกันนะพี่น้องเอ้ย
<laughs>
พอกับพ่อได้สิว่าหิวคือกันได้
โดย
อ่าโธ่ มากับอ่ามาบุญสองคนคือเก่าคือเดิมนี่โดยเอ้ามาบุญได้สบายดีพี่น้องแน่
สบายดีพี่น้อง
เป็นได้ไดอันว่าสอบใบขับคงขับขี่นะ
อ๋อตกยังอยู่เด้อื่นพุ่นน่ะจะว่ากัน
เหงื่อ เหงื่อแตกเหงื่อแตนบ่
โอ้
ความจำบ่ดีบ่หรือว่าได้ได
จำบ่ดี
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เข้าผิดซอย
เข้าผิดซอยเอ่อ บ่ทันได้เฒ่าเลยนี่ เพิ่นไปจดอันมาอย่างใบยั่งยืนมื้อเช้าเพิ่นว่าเพิ่นยังยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าพี่น้องลุงว่ายี่สิบแปด ยี่สิบเก้าจังได้ลุงว่า สามสิบต้นๆเนี่ยได้บ่บุญเลยอ่า
สามปลายนะ
เจ้าต้อง คันเว้าหยาบๆเนี่ยก็เจ้าก็เบิ่งหนังหน้าเจ้าของในเด้อเจ้านั่นเด้อเริ่มเฒ่าได้เด้อพี่น้องเอ้ยนี่
ตีนกาขึ้นเลยเนาะ
โอ้ยสับลาบอยู่ รุ่นนี้เป็นตีนกาแล้วลุงว่าโยตีนนกกระจอกเทศแล้วรุ่นนี้ตีนนกกระจอกเทศ
<laughs>
อ่าโธ่พี่น้องเอ้ย เว้าหยอกกันอ่าเว้าโน่หัวม่วนกันเด้อพี่น้องเด้ออ่า
โดย โดย
ทางทีมงานนี่ก็คันพ่อกันแน่นี่ก็ว่าโอ้ยซ้ำสิเผากันพี่น้องเอ้ย
โดย
แต่ก็ฮักแพงแบ่งโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเนาะ
โอ้ตกแล้ว
เอ้า
โดย
นมพี่น้องเอ้ย
โดยขอบมกขอบใจหลายเด้อลุงเหิม
โดย
โดย
ชั่วมือนี่ก็ตะกี้นี่ก็ถูกชั่วมือนี่แพ็คหนึง
โดย แม่น
สามสิบห้าเนาะ
โดย
อ่าสองแพ็คนี่ก็พี่น้องเอ้ย
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบพัน
โดย
ร้อยปลายบาท
โดย
ร้อยกว่าบาทอ่าเกือบสองร้อยบาทเนาะหน่อยเนาะ
โดย โดย ขอบมกขอบใจเด้อลุงเหิมซื้อของมาฝากตลอดมาที่ใดก็ซื้อตลอด
ของ โดยโดย อ่า
ให้
โดย
บุญค้ำนำสู่เด้อ เงินไหลนองทองไหลมา
โดยโดย
สุขภาพเข้มแข็ง โดย
โดยโอเคน้องมื้อนี้คิดอยากกินแกงหน่อไม้ว่าสิไปหาซื้อหน่อไม้มาให้สอนแกงบ่
โอ
ว่า
้
หม้อแหกแตก
อีก เอ้า ซื้อก็ซื้อ มีแต่ว่าเพิ่นเข้ามาแล้วก็ ให้เพิ่นดังไฟต้มหน่อไม้ ก็ได้
อ๋อบ่ยันบ่บ่เป็นหยัง
มีแต่เฮาสิ ลบเมื่อเบิ่ง
อ๋ออันลุงสิเข้าไปพุ่นอยู่
โดย
สิเข้าไปหาน้องอึง อ่าเพิ่นบอกเพิ่นเพิ่นอยากกินสอิหยังสตรอเบอรี่พี่น้องเอ้ยสตรอเบอรี่อันนาทีน้ำสตรอเบอรี่ปั่นอเมซอนแต่ว่า
โดย
แถวนี้บ่มีอยู่เซโนบ่มี
โดย
เอามือใหม่เดี๋ยวลุงสิแล่นเข้าไปหาเพิ่นเพิ่นอยากแฮงลุงเห็นเพิ่นเห็นลุงกินมื้อนั้นเพิ่นว่าลุงแม่นๆหยังเป็นแต่แซ่บแต่ว่ามันเบิดแล้วแต่ว่ามันแบบว่ายังเหลือหน่อยนะพี่น้องลุงก็บ่กล้าให้หลานกินเพราะว่ามันเฮากินมาแล้วนะ
ป๊า โดย โดย โดย
อันนี้สิซื้อมาฝากเพิ่นเลยเอาโอเคซะนะอ่าลุงก็สิพูดแหละย่างเข้าไปหา
โดย โดย
ย่างบ่ได้เด้เนาะ
โดย
ต้องขี่รถอย่างเดียวพี่น้องไปหาน้องอึ่งก็ได้อ่ะโอเคสบายดีพี่น้องแน
รถ โดย่
เจ้า
สบายดี
โดยโดยเอ้าพี่น้องเอ้ยอ่ะมาบุญเด้สบายดีพี่น้องนี่เด้อเจ้าโดยโดย
โดย โดย โดย
เจ้ามาเอาไม้มาไปที่นี่
โดย
ฮะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็แวะเวียนมาทางดินดอนต้นหญ้าของน้องอึ่งเนาะพี่น้องเนาะมื้อเช้าก็ตื่นแต่เช้าแน่อ่าลุงกับบาบุญเพราะว่าบาบุญเราไปสอบใบขับขี่พี่น้องเอ้ยเอาจังได๋ก็ขอขอบคุญขอบคุณขอบมุกขอบใจ เอฟ ซี เด้อระหว่างในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะที่เขามาเบิ่งมาชมโดยที่บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยขอขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่หลายๆท่านที่อ่าโทรเข้ามาหรือว่าติดต่อเข้ามาให้ลุงมาเป็นสะพานบุญให้เนาะพี่น้องเนาะขอขอบคุญขอบคุณขอขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่หลายๆท่านที่เพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจเนาะพี่น้องเนาะที่ให้ลุงมาเป็นสะพานบุญให้สำหรับเคสน้องอึ้งนี่ก็โอ้พี่น้องเอ้ยเป็นเคสหนึ่งที่แบบว่าทุกข์ยากแต่ว่าลุมันขยันมันเพี้ยนอะไรว่าง่ายๆก็คือเห็นแหละอ่าพี่น้องเพิ่นซอยเพิ่นก็ดีใจปลาบปลื้มใจที่ครอบครัวน้องอึ่งนี่บ่เคยอยู่นิ่งมื้อนี้น้องอึ่งก็ไปขายเครื่องขายของกับแม่อ่าพ่อก็มาทางหัวทางสวนน้องกอยก็เลี้ยงบงเลี้ยงแบ่เลี้ยงปศุสัตว์พี่น้องเอาจังได๋ก็ขอขอบคุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ลุงก็กล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย